สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะ วันนี้พี่แขกจะพามาทำไส้ถั่วกวนค่ะ เนื้อเนียนนุ่มอร่อยค่ะ
เราจะใช้ถั่วเขียวเลาะเปลือกแบบนี้นะคะ เป็นถั่วซีกค่ะ ครึ่งโลนะคะ ห้าร้อยกรัมค่ะ แล้วก็เราก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะ จนน้ำใสค่ะ อ่าเราก็แช่น้ำนะคะ อันนี้พี่แขกใช้น้ำที่เรากินนะคะ ก็แช่ให้ท่วมถั่วเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะอืดอีกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแช่ทิ้งไว้ค้างคืนนะคะ ประมาณหกชั่วโมงค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเช้าเราจะมาล้างแล้วก็นึ่งกัน ตอนนี้ก็ครบหกชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาถั่วไปล้างนะคะ แล้วก็ไปนึ่งกันค่ะจะล้างจนน้ำเขาใสแบบนี้นะคะ เวลาเรากวนไส้ออกมาก็จะได้หอมนะคะ เราก็ใส่ใบเตยลงไปในน้ำนะคะ ก็ล้างเลย เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วลงไปเลยนะคะ เราก็นึ่งประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ หรือว่าดูจนกว่าแบบเวลาเรากดแล้วเม็ดเขานิ่มค่ะ ตอนนี้ถั่วของเราก็สุกแล้วนะคะ ก็เราก็ลองบี้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมกวนไส้ถั่วกันนะคะ ค่ะ ก็จะมีถั่วซีกที่นึ่งแล้วนะคะ ครึ่งโลค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย สี่ร้อยสี่สิบ กรัม น้ำมันพืช หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม วันนี้พี่แขกจะใช้กะทิกล่องนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ อ่า ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาผสมส่วนผสมแล้วก็ปั่นถั่วกันก่อนค่ะ เราจะใส่ส่วนผสมนะคะ ยกเว้นถั่วกับกะทินะคะ ยังไม่ต้องใส่ ใส่เกลือค่ะ น้ำตาลทราย น้ำเปล่า ก็น้ำมันค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็คนค่ะ เราจะเอาส่วนผสมของถั่วเนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลย นี่ค่ะ ผสมกันลงไปเลยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ นำเขามาปั่นเลยนะคะ อ่ะพอเราปั่นเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่กระทะกวนเลยค่ะ เอ่อ ถ้าเราใช้กระทะเทฟลอนกวนเนี่ยจะ จะไวนะคะ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ จนกว่าเขาจะเดือดค่ะ เนี่ยค่ะ พอเขาเดือดปุดๆนะคะ เดือดแบบนี้นะคะ เราก็ เติมกะทิลงไปเลยค่ะ ใส่กะทิเสร็จเราก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะใช้ได้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ก็ใช้เวลานิดนึง คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็คนจนกว่าเขาจะร่อนนะคะ ถั่วไม่ติดไม้พายค่ะ ตอนนี้ไส้ถั่วกวนของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะไม่ติดพายยางนะคะ อ่า เราก็ปิดไฟเลยค่ะ เราก็ทิ้งไว้ให้เขาหายร้อนนะคะ ถึงจะไปปั้นไส้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนของไข่แดงนะคะ อันนี้จะเป็นไข่แดงเค็มไซส์เล็กนะคะ ก่อนใช้เราก็จะมาหั่นก่อนค่ะ อ่า เราก็จะแบ่งครึ่งของครึ่งลูกนะคะ ก็ใส่ถาดไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอบค่ะ แต่ว่าอบแค่ให้สุกแค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อลดความคาวของไข่ค่ะ
หั่นเสร็จเราก็นำเข้าเตาอบเลยค่ะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ประมาณ หก นาทีค่ะ
ค่ะเมื่อเราอบไข่แดงแล้วนะคะ เราก็จะปั้นถั่วนะคะ ก้อนละ ห้าสิบห้า กรัมค่ะ ก็ก่อนปั้นเราก็ขยำนะคะ ให้เขาเข้ากันนิดนึง แล้วก็ปั้นเลย เวลาปั้นเขาจะได้เนียนนะคะ ถ้าเราไม่ขยำมาก็จะปั้นยาก มันจะเป็นแบบแตกๆนะคะ นี่ค่ะ
พอปั้นเสร็จนะคะ เราก็เรียงใส่หม้อเลยค่ะ เพื่ออบควันเทียนค่ะ อ่า เรียงเสร็จเราก็จุดเทียนอบเลยค่ะ เราก็เวลาเราวางเรากดให้เขาแน่นหน่อยนะคะ กันเขาล้มค่ะ เดี๋ยว เอ่อ เศษขี้เถ้าจะไปติดไส้ขนมนะคะ เราก็สังเกตจากเนื้อเทียนนะคะ เขาจะเดือดปุดๆนะคะ ถ้าเดือดปุดๆสักพักหนึ่งเนี่ย เราก็ดับเทียนได้เลยค่ะ
อ่ะดับเสร็จเราก็ปิดฝาเลยนะคะ หนีบเขาไว้ค่ะ สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ หรือว่า จะอบค้างคืนก็ได้นะคะ
อ่ะ ตอนนี้เรามาเปิดหม้อไส้ขนมเปี๊ยะกันนะคะ อืม เราก็เอาเทียนออกเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปเตรียมทำแป้งขนมเปี๊ยะกันค่ะ